สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวประตูบานบูธเหล็กดัด หรือบานเปิดปิดในห้องครัวค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นบ้านสร้าง ตรงนี้เป็นห้องครัวนะคะ เดิมทีลูกค้ามีประตูเหล็กทึบอยู่แล้ว แต่เขาติดตั้งงานประตูมุ้งไว้ เขาต้องการเปิดประตูได้ โดยที่ลมเข้ายุงไม่เข้าและขโมยไม่เข้าค่ะ ตรงนี้นะคะงานเหล็กดัดลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงา เป็นรูปดาวทาสีทอง มีมุ้งลวดฝังบนล่าง ถอดล้างทำความสะอาดได้ มีอุปกรณ์ล็อกดังนี้นะคะ มีกุญแจเขาควายนะคะ มีให้ทั้งหมดสองดอก มีกรล็อกจากด้านในนะคะ ลูกค้าสามารถล็อกได้ทั้งหมดสามล็อก ล็อกที่หนึ่งเป็นกุญแจเขาควายนะคะ ล็อกที่สองเป็นกรล็อกไปแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถซื้อกุญแจมาล็อกเสริมเพิ่มเพื่อความแน่นหนาได้อีกหนึ่งล็อกนะคะ เป็นสามล็อกด้านนี้นะคะ การใช้งานแบบนี้ค่ะ มีมือจับเขาควายแบบนี้ เปิดไปแบบนี้เลยนะคะ เดิมทีประตูเป็นประตูเหล็กนะคะทำสีเปิดออกไปโฟโฟแบบนี้นะคะ รับลมนะคะ เปิดกว้างๆไปแบบนี้เลยนะคะ ประตูก็จะปิดไปแบบนี้ ล็อกไปแบบนี้ค่ะ ล็อกแน่นๆเลย นี่คือเราล็อกแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดสงสัยเรื่องงานเหล็กดัดประตูครัว งานมุ้งลวด กระจกอลูมิเนียม งานหลังคานะคะ ทักไลน์มาคุยกับร้านเพิ่มสินการช่างดูนะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการนะคะ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว งานประตูเหล็กดัดบานบูธเปิดปิดไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ